นี่ครับกำลังติดตั้งเครื่องเจาะบาดาลนะครับ ตอนนี้เจาะกี่เมตรครับ
ก็ประมาณ60ครับ
60 เมตร
ตั้งเป้าไว้
10 เมตร อันนั้นเป็นเครื่องปั่นไฟครับอยู่
เครื่องลมครับนั่นแหละเขาเรียกเจาะแอร์
อ๋อเจาะแอร์
ครับยิงลมเลยครับ
อ๋อยิงลมเอาครับ อ๋อ
ตัวนั้นเจาะได้400 เมตรตัวนี้นะ
400 เมตรนะครับ เจาะแอร์ครับหรือว่าเจาะแอร์นะครับ นี่ครับ
เสีย
มา เตรียมพร้อมครับ เตรียมพร้อมนะครับผม เจาะลมเขาเรียกว่าเจาะลมนะครับนี่ผม เคยเห็นครับ เพิ่งเคยเห็นนะครับผม
ผมมาจากบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
พ่อกับแม่ มาจอให้เสียวุฒิอ่ะ นี่มาจอฟรีเลย ฟรีแล้วมาลงฝังให้ด้วยครับ
โอ้ครับให้ใช้โรลิกมาเลยครับให้โรลิก ใช้โรลิกครับ ฝั่งนี้ก็ติดครับ โอ้ มาเรื่อยๆครับดิน อันนี้ ทำการหา บริเวณน้ำครับ นี่ฮะทิศทาง หาทางน้ำครับ หาทางน้ำครับ ว่าน้ำอยู่ตรงไหนครับ <laughs> หาทางน้ำครับ โอ้ผมก็เห็นครับ เจาะลมครับนี่ จุดนี้น่าจะเป็น น้ำแล้วครับ โอ้ โอ้ กันแรงนี่กันแรง
ไอ้เครื่องสแกนเขาอยู่ไหน
โอ้หนักเลย ยกเลยครับยกเลย
นี่ครับเบอร์โทรนี้
ช่างจอบช่างจอบเจาะบาดาล
ช่างจวบใช่ไหม ช่างจวบ
ช่างจวบ
เอาไหม เอาเครื่องไหมสแกน
ซับสิริบาดาลครับ ทีมงาน โอ้ฝั่งนี้ก็เทครับ ติดแล้วติดเรียบร้อยครับ นี่ โอ้โหเรียบร้อยยกไม่ได้ครับเป็นไรครับ ยกไม่ได้ มันยกไม่ได้บอก ลม เกี่ยวกับลมบ่ ว้าวุ่นเลยครับ ครับทีมงานกำลังติดตั้งนะครับ ประมาณเส้นไหวกันครับ ต้องเซ็นทุกครั้งไหมครับ
อันนี้ผมไม่ใช่ผมคนที่นี่
อ๋อ เซ็นทุกที่ อ๋อแม่เรานี่ อ๋อครับย้ายแม่ธรณีออกก่อนที่เราจะเจาะน้ำนะครับ ยกไม่ขึ้นครับ เส้น ย้ายแม่ธรณีออก เจ้า ทำการเส้น นี่ครับ เจาะแบบลมครับเจาะลม ตัวมเข้าเลยครับ เจาะแบบลมเลยครับ 50 เมตรนะครับ เจาะฟรีครับเจาะให้คุณยายฟรีครับ บอกเจ้าที่เจ้าทางครับ อันนี้เส้นว่าเจ้าที่เจ้าทางครับ ดูเครื่องยิงลมครับ นี่ครับเป็นเครื่องยิงลมครับ นี่ครับเป็นเครื่องยิงลมเอาครับ ทำการเจาะบาดาลเลยครับ อันนี้เป็นท่อ5 นิ้วใช่ไหม ท่อ4 นิ้ว50 เมตรความลึก ต้องดูยางน้ำด้วย อ๋อ ปฏิบัติงานครับ
ครับระวังเปลี่ยนด้วยครับ
อ๋อมันติดปันเลย
แม่นครับปั่นแล้วกับเป่าลมครับ
อ๋อยิงเป่าลม
แม่กับเป่า
เป็นระบบเป่าลมบ่แม่น
ยังครับ
เป็นระบบเป่าลมบ่
แม่นครับระบบลมโมแม่นนะพูด
อ๋อ เดี๋ยวมันจะหมุน
ที่เราเด้อครับโอ้เดี๋ยวดิน
เนี่ยเจาะแล้วครับเจาะแล้ว การเจาะแล้วครับ อันนี้ก็ติด มาแล้วก็ติด การเจาะลมแล้วครับเจาะ คันนี้ก็ติดนะครับ ลมเรียบร้อยฝั่งนี้ก็ติด จังเวียวบรรลัย นะครับ ต้องดูระดับน้ำด้วยครับว่าจะเจาะกี่เมตร วางไว้ประมาณเกือบ 40 เมตรนะครับ